ไมค์ไร้สาย Boya XM6 รุ่น S1 ไมค์1ตัวราคา 4,900 บาท
และรุ่น S2 ไมค์2ตัวราคา 5,800 บาท
เราจะรีวิวกันให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับว่าคุ้ม
หรือไม่คุ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไอจาก aiman Studio ครับ
ผมบิวนะครับจาก aiman Studio ครับ
ก็วันนี้เนี่ยเรามากับ Boya ครับ2รุ่นนี้นะฮะ ชื่อว่ารุ่น
BY-XM6 ครับ
S1 กับ S2 เนี่ยมาพร้อมกันเลย ซึ่งต่างกันตรงที่เป็นไมค์1ตัวกับไมค์2ตัวครับผม ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้แกะกล่องดูมาก่อนนะฮะ จะเป็น reaction แบบจริงๆเลยจากพวกเรา
ใช่คือจริงๆตัวสเปคนี่ก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมพี่ไอ
ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้าง รู้แค่ว่ามันเป็นไมค์ไวเลสไร้สาย
เอาจริงๆก็เคยใช้มาแบบหลายยี่ห้อนะครับอย่างแบบ Boya ก็เคยใช้ตัวที่ฮิตๆกันก็ WM4 เนาะใช่ไหมครับอยากลองเหมือนกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไง
เราจะไปทดสอบใช้งานจริงๆ ความเสถียรของสัญญาณใช้ได้ใกล้ไกลแค่ไหน
อืม
เวลาหันหลังแล้วเสียงขาดไหม
เฮ้ยอันนี้สำคัญนะ
ทุกสภาพการใช้งานเลย ทั้งในสตูดิโอและในที่ที่มีผู้คน เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้าง เรามาแกะกล่องกันเลยค
โอเคแต่เอาจริงๆคือมันเหมือนกันแค่จำนวนไมโครโฟนที่มันต่างกันแค่นั้นใช่ไหมพี่ไอ
รับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
นี่มันเล็กมากเลยนะพี่ไอ
ขนาดเนี่ยจะเท่ากับนิ้ว2นิ้วเลยที่ชู เนี่ยครับ
ผมรู้สึกว่าจุดเด่นของ Boya เลยนะที่แบบหลายๆตัวที่ผมเคยใช้มาอะไรเงี้ยเขาให้ของแถมเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ไมค์1ตัวใช่ไหม จะมีลาวาเลียหรือไมค์ติดปกเสื้อเนี่ยให้ต่อออกมาได้อีกหนึ่งอัน
อ่า หนึ่งอัน
แล้วก็สายชาร์จของมันอีก1เส้น สามารถใช้ชาร์จได้พร้อมกันทั้ง3ตัว
เห็นสายไหมพี่ไอ
เป็นไงฮะ Type C
ไทซี
โอ้โห
ใช้ไทซีทั้งคู่ไหมโอ
ทั้งตัว้รับสัญญาณและตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณ ซึ่งด้วยความเป็น Type C เนี่ยจะมี speed ในการชาร์จเร็วขึ้น
ใช่ถ้าสังเกตเห็นนะครับมันจะเขียนว่า5โวลต์ 1A เลย
สำหรับตัวรับสัญญาณนะที่เอาไว้ต่อกับกล้องหรือมือถือเนี่ยก็จะมีสายแจ็ค TRS กับ TRRS อย่างละ1ชุด
ใช่มีเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่ชมเลยนะครับ
ครับ
จะมีคำว่าสมาร์ทโฟนเขียนอยู่
ความหมายของมันก็คืออันไหนเนี่ยต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยคือเส้นนี้ที่เป็น TRS to TRRS ส่วนอีกอันนึงที่เป็น
อ่า
TRS ทั้งสองด้านเนี่ยสำหรับเพื่อไว้ต่อกับอุปกรณ์ที่รองรับ เช่นกล้อง หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มี
อืม
sound card
อ่าใช่
ครับ อย่างที่ต่อสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะใช้ต่อกับมือถือ หรือว่าโน้ตบุ๊กได้ที่มีช่องแจ็คแค่ช่องเดียว
ใช่ ใช่อันนี้บอกก่อนว่าสำคัญนะครับถ้าเอาสายแบบนี้ไปเสียบกับกล้องเสียงไม่มานะครับ
ครับ เสียงไม่มา แล้วก็
<laughs> มาดูกระเป๋ากันไหมครับพี่
กระเป๋า
เออ
เป็นแบบหนังนะ ค่อนข้างพรีเมียมเลย ลองดูว่าใส่ได้ครบไหม
ผมว่าใส่ได้เหลือด้วย แล้วกระเป๋าอ่ะดีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ากันน้ำไหม
มันเป็นหนังอะครับผมว่าน่าจะกันได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ถึงกับจุ่มอมเข้าไปในน้ำแต่ถ้าเกิดฝนตกแล้วถือเนี่ยผมว่ารอด
โอ้โห อืม
โยนเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ออกไปถ่ายคลิป
ไม่พอมันเก็บอยู่อย่างเงี้ยเราจะไม่ลืมอะไรแหละอ่า
เตือนนิดนึงนะตรงนี้อะครับมันจะมีแถบพลาสติกนี่นะครับตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ชาร์จในกล่องได้ก่อนใช้เนี่ยครับต้องแกะออกก่อน
อ๋อ
ตรงนี้ยังไม่มีกำหนด แจ้งเข้ามานะครับว่ากล่องชาร์จจะนำเข้ามาเมื่อไหร่
อย่างนี้แปลว่าอ่ะสมมติผมใช้ใช่ไหมเสร็จแล้วผมก็เก็บในกล่องเพราะเราต้องเก็บในกล่องอยู่แล้วมันก็เหมือนมันชาร์จไปในตัวได้เลย
มีไมค์ในตัวตรงนี้ สมัยนี้ก็ต้องเป็นแบบ built-in แล้วหมายความว่าเราสามารถเอามาหนีบปกเนี่ย
อืมอ่า
แล้วเราก็ใช้ได้เลย มี Dead Cat หรือว่าขนแมวกันลม
อืม ใช่
เพื่อลดเสียงลมอ่ะอีกตัวละหนึ่ง
เอาแล้วนี่อ๋อ dead cat ก็คือติดอย่างนี้ไปได้เลย
ครับฟองน้ำกันลมแบบนี้
อ่าของผมจะอยู่ในซองนะไม่ได้แกะออกมา
อีกตัวละหนึ่ง ไอ้ตรงนี้ครับ
ครับ
ขนแมวกันลมเนี่ยสำหรับต่อกับตัวไมค์ built-in ได้เลย
อ่าใช่
วิธีต่อเนี่ยก็คือจิ้มลงไป ส่วนฟองน้ำกันลมเนี่ยเอาไว้ใช้กับตัวไมค์ติดปกเสื้อลาวาเลีย
อย่างของพี่นี่เขาให้มาสองอันใช่ไหมไม้สองตัวก็คือให้สองอันเลย
ใช่ครับ ให้มาครบเลยครับผม
โอ้โห
ไอตัวหนีบเนี่ยค่อนข้างหนีบง่ายนะเนี่ยหนีบอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อ
ผลิตมาให้พอดีกับไซส์ของช่อง Hot Shoe ตัวรับสัญญาณเนี่ยสามารถไปเสียบที่หัวกล้องได้เลยครับผมขอรีวิวเรื่องขนาดและน้ำหนักอีกนิดนึงถ้าเราหนีบปกแล้วคอเสื้อตกแสดงว่าหนักไป
ใช่ ไงตกไหม
ตกไหมฮะ ไม่ตกใช่ไหม
ด้วยความที่ว่าอ่ะมาเป็นสีดำก็อาจจะแอบแบบ
เดี๋ยวนะคุณแกะฟิล์มก่อน
แกเลยเหรอ
แกะฟิล์มออกมาแล้วเนียนมากเลย
เฮ้ยสวยเงาดีไซน์มันก็ดูหรูนะมันไม่ได้แบบ
ดูหรูล้ำนะ
สวยสวยสวย
เอาถ้าถามส่วนตัวผมไม่ชอบไมค์ที่ติดปกเสื้อแบบนี้ผมก็น่าจะต่อไมค์ลาวาเลียขึ้นมา
อืม พอมันเล็กอะครับเวลาที่เราจะพกติดเอวหรือเอาไปติดตรงส่วนอื่นของร่างกายอะมันก็ง่าย
สะดวก
แล้วเกิดถ้าเป็นสายแบบสายที่แบบต้องใช้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดู friendly กว่า
ครับ
มันดูแบบเป็นมิตรกว่าเวลาที่แบบอาจจะเข้าหาคนอะไรเงี้ยผม
ไม่น่ากลัว
ใช่มันดูไม่น่ากลัว
เมื่อดูแล้วปุ่มที่ให้มาเนี่ยจะมีแค่3ปุ่มนะอยู่ด้านเดียวกันมีปุ่ม power ที่ใช้เป็นปุ่มเดียวกันกับปุ่ม
อืม
mute ด้วยแล้วก็มีบวกลบที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการเพิ่มลดเสียงเนาะแล้วก็เขียนว่าเซตตรงบวกเนี่ยน่าจะหมายความว่าถ้ากดค้างน่าจะเป็นการเซตค่าอะไรบางอย่าง
ใช่ อืม
ลองเปิดดูเลยไหมครับว่าเป็นยังไง
เฮ้ยมันมีหน้าจอพี่
โห ไม่ใช่หน้าจอที่เป็นแบบ หยาบๆด้วยนะหน้าจอ LED ละเอียดด้วย
โอ้โหเดี๋ยวต้องให้เห็นอะหน้าจอมันคมนะ
test เฮ้ยมีบอกระดับ gain เสียงด้วย real time เลยเวลาเราพูดมีเส้นเสียงบอกแล้วว่ามันดังมากดังน้อยหรือ peak แล้วก็มีตัวเลขบอกความดังไมค์ว่าเราปรับไมค์อยู่ใน volume ระดับเท่าไหร่แล้วก็มีตัวบอกแบตด้วยอยู่ในระดับน่าจะละเอียดนะไม่ใช่แบบเป็นก้อนๆ 3-4 ก้อนนะ
โอ้โหมีหมวดเยอะนะมี blacklight โอ้
มีปรับภาษาด้วย ไม่น่ามีภาษาไทยอยู่แล้วแหละเนาะไม่กล้าปรับน่าจะเป็นภาษาหลักๆของโลกเนาะ
ผมตอบให้เลยครับมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนฟังก์ชันมันผมว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าเยอะไม่เรียกว่าน้อยนะก็คือปกติอะ
เหลือให้ในส่วนที่สำคัญสำคัญเท่านั้นเนาะไม่ได้ดูแบบว่าละเอียดเกินไป
ใช่ Input เสียงด้วยช่องทางไหนเนาะ
คือมันมีช่อง Input ไมค์ครับผมซึ่งเราเลือกได้ว่าจะเป็นการต่อไมค์หรือเป็นการต่อ Line In ทั่วไป
ก็คือเราสามารถที่จะเอาเสียงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาสู่ไมค์ได้ ง่ายมากใช่
อย่างเสียงเพลงนี้เข้ามาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผ่านช่อง Line In เนาะ
ใช่
ทีนี้อยู่ที่เราประยุกต์เลยว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
ถูกครับอย่าสัมภาษณ์แบบคนจากโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาแบบเปิดลำโพง speaker
เหมือนน้าเน็กไหม
ใช่เขาเรียกว่า phone in อะ phone in
ครับ
มันก็จะใช้วิธีการ line in มันก็จะสะดวกกว่า
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ คืนสยองหนองหมาหอนนะครับ ใครนะครับที่มีเรื่องราวสยองขวัญนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้สายแรกก็พร้อมแล้วนะครับโอเคผมรับสายนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าตอนนี้ใครครับที่โทรเข้ามาในรายการของเราครับช่วยแนะนำกับทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อชเวลองตอบกลับครับ
ครับครับ
และนี้มีบ้านบ้านหนึ่งเขาทำต้มยำ
เป็นบ้านไม้หรือบ้านปูนฮะเดี๋ยวคิดภาพไม่ออกฮะ
เก่า เป็นบ้านไม้
อ๋อ
13ชั้นฮะ
ปูนอ๋อ
เลข13ก็ไม่ดีแล้ว
เออใช่ฮะเราไม่ทราบว่าแบบชั้น7ถึงชั้น8นี่ปลวกกินไหมฮะ
ใช่ นิดหนึ่งกินนิดหนึ่งแต่ดีที่เขา
อ๋อนิดนึงนิดนึงนะฮะ
ครับนี่คุณตลกปะเนี่ยนี่ผมเล่าเรื่องผีนะคุณตลกปะเนี่ย
ไม้ โอ้โอเคโอเคครับเล่าต่อเลยครับชเวลองครับสำหรับ Boya XM6 นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีช่องสำหรับมอนิเตอร์เสียงนะครับซึ่งสามารถที่จะฟังเสียงได้แบบเรียลไทม์เลยครับ
โอ้ในตัวรับสัญญาณเนี่ยจะสามารถปรับ mono หรือสเตอริโอได้ด้วยครับผมถ้ามันเป็น
อืม
mono นะ
อ่า
ข้อดีของมันคือการที่เสียงที่รับเข้ามาเนี่ยสองไมค์เนี่ย จะรวมกันเป็น track เดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็นสเตอริโอเนี่ย ลายเสียง left กับ right ครับจะต่างกัน ซึ่งไมค์ของผมอาจจะเข้า left ด้านซ้าย ส่วนไมค์อีกตัวหนึ่งอาจจะเข้า right หูฟังด้านขวา
อืม
ซึ่งในการตัดต่อเราสามารถไป mute เสียงหรือปรับความดังของแต่ละคนเนี่ย balance เสียงให้เข้ากันได้ ในเรื่องของ body function คร่าวๆที่เราสามารถเห็นได้เนี่ย
อืม
น่าจะครบถ้วนแล้ว
ใช่
ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด
การออกไปลองข้างนอกใช่ไหม
ที่ คือการใช้งานจริงว่า คุณภาพเสียงอะแล้วก็ความเสถียรของสัญญาณจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงแล้วก็มาฟังผลลัพธ์ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟัง
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผลลัพธ์ที่เราไปทดสอบเนี่ยมาเปิดให้ฟังเลย
อืม
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนดาดฟ้าของตึกนี้แล้วนะคะ
โอเค
ตรงนี้เนี่ยเป็นการทดสอบเสียงที่สภาพบรรยากาศเนี่ยมีลมเพราะอยู่บนดาดฟ้า
อืม ก็ตอนนี้เราติด Dead Cat ด้วยเนาะเพื่อแบบจะได้รู้ด้วยว่า Dead Cat ที่เขาแถมมาเนี่ยมันแบบกันลมได้ดีแค่ไหน
ครับอ่ะตรงนี้ก็คือ
อ่า
2.2 เมตร
โอ้
อ่ะระยะทั่วไปที่เราถ่ายคอนเทนต์นะ เดินถอยหลังนะ
โอเคครับ
ไป
จริงๆไม่เคยขึ้นมาสูงขนาดนี้นะ
5 เมตรแล้วนะฮะครับ อันนี้ 10 เมตร
โอเค
ครั้งนี้จะเป็นการถ่ายแบบหันหน้ามองกล้อง เราจะไม่หันหลังเพื่อจะดูว่ามันสัญญาณเสถียรที่ระยะเท่าไหร่
โห คิดว่ายังอยู่ไหม
ตอนนี้ได้ไหมครับ
หันหลังเสียงหายครับ
อ๋อ
หันหลังเสียงหายอ๋อ
ไหนขอลองอีกทีนะ
อ่ะ
ฮัลโหล
ใช่ไหมเราต้องหันหน้า
แล้วตรงเนี้ย
หันหน้ากลับมาแล้ว
ในระยะ 10 เมตร หันหน้าเข้ากล้องเสียง
ขาดขาดหายหายมีอยู่ครับ
อ๋อ
อืม
เราอาจจะเดินเข้าไปจูนใหม่เมื่อกี้ถังมา
อ่ะ
อ่ะตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
มาครับ
เสียง
เราลองถอยหลังไป ถอยหลังไปถอยหลังไปที่ระยะ
ปึ๊บ
เริ่มกระตุกครับเริ่มกระตุก
ตอนนี้
กระตุกอีกแล้วเหรอครับ
ตุกมือ
ตะกี้
ถ้ามือบังเสียงหายเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้ามือไม่บังเสียงไม่หาย
อ๋อ
ใช่
โอเคเดี๋ยวขอลอง3 เมตรหน่อยถ้าเอามือบังเป็นยังไงบ้างครับเอามือบังไม่ได้เลย
เหมือนกันครับ
เอ้ายังไงก็หายเหรอ
ผมจะลองดูว่าตรงนี้ถ้าในระยะใกล้ขนาดนี้ครับน่าจะมีเดียมจริงๆเลยสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับถ้าเอามือบัง
อ่ะ
ปกติ
ปกติไม่หายเลยใช่ไหมครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เอาจริงๆถ้าถ่ายมีเดียมหรือถ่ายคอนเทนต์
อืม
ในสตูนอกสตูระยะนี้เป็นระยะปกติหันหน้าเข้ากล้องมือบังได้ขยับได้ทุกอย่างเสียงหายไหมครับ
อืม
ไม่หาย
ไม่หายใช่ไหม
ขยับได้ไหม
ได้
ถ้าลองหันหลังล่ะระยะนี้หันหลังระยะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อวสานครับ
เสียงดับเลย
อวสานครับ
แค่มือไม่บังใน
โอ้โห
ใช่
ระยะ2 เมตร
ใช่
โอเคถ้าในระยะใกล้สุดๆเลยระยะนี้เนี่ยครับถ้าเราหันหลังเสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงหายไหม
อืม
อวสานครับ
อ่ะ
ผมให้ข้อสรุปเลยว่า ไมค์ XM6 S1 S2
ครับ
หันหลังไม่ได้ต้องหันหน้าเข้ากล้องพูดตลอด
อืมไม่แต่อ่ะณจุดที่เรายืนเนี่ยมันเป็นดาดฟ้าแล้วมันมีเสาสัญญาณเยอะมาก
ครับ แต่ผมคิดว่าที่อื่นก็เป็นกันเพราะว่าผมเทส
<laughs> น่าจะเป็นเหมือนกันใช่ไหม
จุดเนี้ยหลายหลายตัวละ
หลายตัว
ใช่เดี๋ยวเราต้องลองไปดูข้างล่างอีกทีนึงก็ได้เพื่อ confirm ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนฮะ
อืม อ่าโอเค เราอยู่กันแบบริมทะเลเลยไหมเอ้ยริมคลอง
ไม่ใช่
<laughs> ริมคลองโอเค
เนี่ยเสียงเรือดังมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรือกำลังออกสภาพเสียงเป็นไงบ้าง
ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นไงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ พอได้ยินอยู่บ้างนะ
เสียงเรือยังได้ยินเข้าหูฟังครับ
แล้วเสียงเราหายไปบ้างไหมครับตอนนี้
เสียงคนไม่หายเลยเสียงพูดไม่
อ๋อ
อยู่ในระยะ3 เมตรนะฮะ
แปลว่าดีนะ
โอเคเราลองถอยหลังไหมตรงนี้
อ่ะป่ะเราถอยกันดีกว่า moonwalk moonwalk
ตอนนี้ อยู่ในระยะประมาณ4 เมตรนะครับเสียง
ไม่มีติดขัดเลยครับ
ไม่ติดขัดหรอ5 เมตรละ
เอ้า
เราลองถอยไปอีก
อ่ะ
ตอนนี้ระยะ6 เมตร ไม่ติดขัดหายเลยเหรอครับ บิวลอง
เมื่อกี้เขาบอกเริ่มหายแล้ว
เสียงหายไหมเริ่มหายอ่ะกลับมาที่ 6 เมตรเป็นระยะเดิมเมื่อกี้เลยที่เราถ่ายข้างบน
อ่ะกลับมา อ่ะ 6 เมตรเป็นไงครับ
แล้ว 6 เมตรเป็นไงบ้าง
ได้ครับ
อ่ะ
สัญญาณไม่หายใช่ไหม ถ้าเราหันหลังเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หันหลังหายไหม
อวสานครับ
อวสานเหมือนเดิม
หายใช่ไหม เราต้องอยู่ในระยะ6 เมตรเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
โอเค
อ่ะแล้วถ้ากุกกักกุกกัก
ถ้าเรามี movement เป็นยังไงบ้างครับ movement
อ่ะ เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ไม่อ่ะถ้าแปลว่าถ้าขยับอ่ะได้อยู่แต่หันหลังไม่ได้
ขยับไม่มีปัญหาใช่ไหมครับโอ้ระยะนี้ก็ไกลขึ้นจากข้างบนนิดนึงนะ
อืม ใช่ ผมบอกไงว่าแบบข้างบนเนี่ยมันอาจจะแบบเอ๊ะสัญญาณรบกวนหรือเปล่า
โอเค อ๋อ
ลองถอยอีกสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับ
อ่ะ
ถอยสักเมตรหนึ่งโอเค
เมตรหนึ่งนะมา
ระยะ7 เมตร
7 เมตรเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีผล เสียงปกติครับ
ถ้าพูดยาวๆอย่างเงี้ยเสียงยังอยู่หรือเปล่าครับตากล้องครับ
เราต้องแบบ
ปกติเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ผมคิดว่าข้อจำกัดของมันอ่ะคือแค่การที่ต้องอยู่หน้ากล้องเท่านั้นนะเรื่องระยะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไกลมากนะเพราะว่า
ถ้าถามว่าจะถ่ายอะไรบ้างที่ไกลกว่านี้เล่นฟุตบอลมั้งอยู่ข้างสนามแล้วก็จะได้ยินเสียงหายใจของนักเตะ
<laughs> เออ เป็นแบบ กองหน้ากับกองหลังคุยกันอ่ะถ้าระยะประมาณนั้น
ครับ
อ่ะลองอีกเมตรนึงตากล้องบอกอีกเมตรนึง
ลองอีกเมตรหนึ่ง ตากล้องขอครับจัดไปตอนนี้8 เมตร
8 เมตรเป็นไงครับเสียง
8 เมตรกว่าๆ
ยังปกติ
เสียงปกติอยู่ไกลขึ้นแล้วนะ หรือว่ามันต้องการความคุ้นชิน
เริ่ม
ผมว่า7 เมตรแหละเป็นระยะที่เหมาะสม
7 เมตรกำลังดี อืม
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปฟังเสียงข้างบนกันไหมแล้วก็มาวิจารณ์กันว่าเสียงเป็นยังไงบ้างคุณภาพเสียงนะ
ได้ครับ ใช่ใช่ต้องลองฟังดูถึงจะรู้ว่าเป็นไงนะฮะดีไม่ดีโอเคไปกันเลยไหมพี่ไอ
โอเค ครับ ไปกันครับผมไป
ไปครับพี่ไอ
อ่ะเพื่อนๆเรากลับมาแล้วเสียงต่อไปเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นเสียงจากไมค์ Boya ในสตูดิโอแล้วนะ
อืม
และนี่ก็คือเสียงที่เข้ากล้องโดยตรง
โดยที่ไม่ได้ต่อไมโครโฟนอะไรเลยเสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
และนี่ก็คือเสียงที่ได้จากไมค์ built-in
จากตัวส่งสัญญาณของไมค์ Boya เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ อ่า
ไมค์ XM6 S2
อืม
เสียงก็จะเป็นอย่างนี้
ซึ่งจริงๆตอนนี้เราเปิดแอร์เปิดอะไรกันแบบแรงมากเลยนะหนาวแล้วนะเป็นไงไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงแอร์กันไหมเนาะ
โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงที่เราไปถ่ายกันดีกว่า
โอเคครับตอนนี้ครับพี่ไอก็กำลังฟังเสียงจากไมค์ Boya อยู่นะครับตัวที่เราไปถ่ายกันมานะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนดาดฟ้าของตึกนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการทดสอบเสียงที่สภาพบรรยากาศเนี่ยมีลมเพราะอยู่บนดาดฟ้า
นิ่งเลย อืม ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินพูดถอยหลังไปเรื่อยๆดูว่าเนี่ย
ที่ดาดฟ้า ระยะจะเป็นยังไงเนาะในการรับเสียงใช่
ครับเป็นไงบ้างพี่ไอ
ใช่โดยผมเนี่ยเสียง
ไหม
เสียงชัดละเอียดเหมือนเดิม
ชัดละเอียด แล้วก็ดูว่าจากจุดเริ่ม
เสียงชัดใช่ไหมครับ
ลองฟังดู
ต้น
เดี๋ยวผมขอลองฟังดูนะฮะ
มันไปได้ถึงไหนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพพร้อมกันเลย
โอเคพี่ไอคิดว่ามันจะแบบได้สักกี่เมตร
อันนี้ผมเดาไม่ได้จริงๆขึ้นอยู่กับสเปคของไมค์ตัวนี้ที่ให้มาแต่คิดว่า
เสียงดีนะครับ
คงไม่น่าเกลียดอะมันต้องได้ 30 เป็นอย่างน้อย
หมายถึงว่าแบบเสียงกลางทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย
แต่ในระยะใช้จริงก็จริงๆเราใช้งาน
ย่านที่เป็นเสียงพูดเนาะ
ใช่ครับ
ถ่ายคอนเทนต์ทั่วๆไปก็แค่ประมาณ
ผมว่าย่านสูงเนี่ยก็ละเอียดเหมือนกันนะ
5 เมตร 10 เมตรป่ะ
ใช่ประมาณนั้นแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าเยอะขนาดนั้นนะ
แต่ไมค์เนี่ยเขาจะผลิตมาให้แบบค่อนข้างไกลกว่า
เดี๋ยวเราเอามาฟังตอนที่อยู่ริมท่าเรือบ้าง
เออ
ที่เราใช้งาน
อยากรู้ว่าเสียงเรือมันเข้าหรือเปล่า
ได้ เรามาดูว่าเสียงรบกวนเป็นไงครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนฮะ
โอเค
อันนี้โคตรอยากฟังเลย
เราอยู่กันแบบริมทะเลเลยไหมริมคลอง
ไม่ใช่
<laughs> ริมคลองโอเค
เนี่ยเสียงเรือดังมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเทียบจากกล้องที่เคยใช้ใหม่ก็ได้ว่าเสียงเรือจริงๆอ่ะอยู่ด้านข้างเราตรงนี้เลยตากล้องหันไปดูเลย
ถามว่าเสียงเรือดังไหมก็ โอเคนะ แต่ว่า มันไม่ได้ดังไปกว่าเสียงคนพูดอะพี่ไอ
แล้วก็ตอนนี้เรือกำลังออกสภาพเสียงเป็นไงบ้าง
อืม
ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นไงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ พอได้ยินอยู่บ้างนะมันน่าจะแบบ
สำหรับประสบการณ์ของการใช้
พี่ไอว่าไงครับ
ดีมากครับก็คื
ไมค์ไวเลสนะไมค์อยู่ตรงเนี้ยเสียงเราจะชัดมากแต่ว่าเสียง ambient อ่ะจะค่อน
อเอาจริงๆตอนที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราตา
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ข้างเบา
กล้องน่าจะฟังเราแบบแทบไม่ค่อยได้ยินเพราะว่า
เป็นไงบ้างครับตากล้อง
อืม
เสียงเรือมันดังมาก
ใช่ใช่
แต่พอมาฟังในเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอะเสียงเรือเป็นประมาณแค่ประมาณ10-20%เอง
อืม คือถ้าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคแล้วก็เกินคาดนะจากสภาพจริงที่เราเป็นคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะคือเสียงเรือมันดังมาก
อืม ครับ ดังมาก
พอมาอยู่ในเจ้าตัวเนี้ยเสียงไมค์ที่มันรับมามันโอเค
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับไมค์ Boya เนี่ยด้วยความที่มีความ
อาใช่ๆสูง
sensitive ในการรับเสียงสูง ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พูดเสียงดังเนี่ยถ้าเปิดในระดับ 6 สูงที่สุดเนี่ยอาจจะ peak อาจจะลดลงมาแค่เหลือ 2 เหลือ
ใช่ๆ
3 ก็ได้ เสียงก็จะอยู่แตะอยู่ในระดับประมาณ 80% สีเหลืองกำลังดี
ใช่ถ้าเกิดเป็นคนที่พูดเบาก็อาจจะ
สัก 4 สัก 5 กลางๆ
ใช่
ยังไม่ได้ใช้ max ของมันครับ
ดูเกณฑ์ดู peak เอาปรับตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆ
ครับ ถ้าเอาไปใช้ ASMR ลองดูไหม
โอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับไมค์ Boya BY-XM6 นะครับ เราจะลองดูนะครับว่า ในการทำ ASMR เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขออนุญาต กินมันฝรั่งนะครับมันฝรั่งทอด
ไมค์ Boya BY-XM6
ครับ
S1 S2 เนี่ยเป็นไงบ้าง ตัว S1 ไมค์ตัวเดียวราคา
4,000
900 บาท กับตัวรุ่น S2 เนี่ยราคา 5,800 บาทเป็นราคาเปิดตัว
5,800 บาทครับ
ถ้าพูดถึงในราคากับไมค์ตัวนี้เองเลยอะบิวว่าไง
ผมว่าเหมาะกับคนที่กำลังเริ่มทำคอนเทนต์ที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาจาก entry นิดนึงคือคนที่แบบเริ่มที่จะมีกำลังที่จะซื้อแล้วคือตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะ
ครับ ครับ
ผมมองว่าน่าลงทุนในการที่จะทำคอนเทนต์เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะรับเสียงที่เพราะเนี่ยมันค่อนข้างที่สำคัญซึ่งผมว่าเจ้าตัวนี้คุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย พี่ไอว่าไงครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยจะบอกแบบรวมๆเลยนะด้วยประสบการณ์การใช้ไมค์มาแล้วหลายรุ่นมากพูดถึงตัว1ไมค์ก่อนนะ
อืม
เป็นราคาที่ค่อนข้างกลางๆพูดถึงเทียบกับคุณภาพเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลคุณภาพเสียงความละเอียดเสียงเนี่ยใสแจ๋วการตัดเสียงลดเสียงรบกวนรอบข้างดีมาก
ใช่ เห็นด้วย
มีแค่เรื่องสัญญาณถ้ารับได้ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมพูดถึงรุ่น S2 เนี่ยเพิ่มมาอีก900 บาทก็ได้ไมค์2 ตัวแล้วยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่
เอ้ย ใช่ครับ
ถ้าเกิดจะเทียบกันกับไมค์ที่ให้มา2ตัวแบบนี้ด้วยเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเทียบได้กับไมค์ Rode Wireless Go 2 เท่า
แต่ราคาเป็นไงครับพี่ไอ <laughs> โอเค
ก็คือสมเหตุสมผลผมว่าต้องตอบตัวเองแล้วแหละว่าเราเนี่ย
ใช่
ใช้งานแบบไหนต้องการระดับไหนมี budget เท่าไหร่
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมนึกขึ้นได้นะพี่ไอ
ครับ
แม่ค้าไลฟ์สด เอ้ยกลุ่มนี้คือน่าสนใจเพราะว่าเขาเนี่ยต้องขยับตัวไปมาและอยู่หน้ากล้องอยู่แล้ว
อยู่ในระยะประมาณนี้แหละใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็หันหน้ากล้องเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอมาที่ไปเทสแล้วไม่เจอแน่นอน
ครับ ก็หอมปากหอมคอกันไปแล้วผมว่าละเอียดมากสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราน่าจะพูดกันในทุกแง่มุมความเป็นไมค์ไวเลสตัวหนึ่ง
ครับ ใช่ นี่เราก็แทบจะแงะไมค์ออกมาให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ โอเค ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ไหมตัวเนี้ย2รุ่นนี้คุ้มหรือเปล่าผมอยากทราบความคิดเห็นของเพื่อนๆนะ
อ่า ครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นไมค์2ตัวนี้
มาที่ไหนครับพี่ไอ
ร้าน aiman shop อยู่บางกะปิ
อ่า
เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงเย็นเข้ามาลองเล่นลองใช้ได้เลย ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับผม แล้วก็มีมาอีกหลายรุ่นให้เพื่อนๆได้ลองเทียบกัน
อ่า นอกจากไมค์ก็ยังมีของเล่นอีกเยอะเลยเนาะ
เพียบเลยขาตั้งไฟไมค์ฉาก rig ตัวแปลงอุปกรณ์เสริมทุกอย่างที่เกี่ยวกับการถ่ายตั้งแต่ระดับเริ่มต้นถึงมืออาชีพ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือหรือใช้กล้อง
มีหมด
เราพร้อมให้คุณได้มาลองเล่นหมดครับผม
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผมไอกับบิว
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย